บทที่ แปดร้อยยี่สิบแปด เมื่อนักปราชญ์แซ่จงและสตรีแซ่เลื่อ กำลังปรึกษากันถึงความแปลกประหลาดของหุบเขามารโรยนั้น หานลี่ก็บินห่างออกไปเกินร้อยลี้แล้ว ตามเส้นทางที่เหลือไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากผ่านไปสองสามชั่วยาม เขาก็บินมาถึงเบื้องหน้าของถ้ำในหุบเขาส่วนในอย่างราบรื่น หยิบแหวนทวิภาวะวงนั้นขึ้นมาอีกครั้ง หานลี่เข้าไปในทางเดินในถ้ำ ด้วยการปกป้องของสมบัติชิ้นนั้น เดินเข้าไปในถ้ำที่เป็นทางเดินทอดยาวสองสามลี้ แต่กลับไม่ได้เสียเวลามากนัก ไม่นานหานลี่ก็เดินออกมาจากทางเดินที่มีแสงปราณแท้ทิศเหนือสุด มองเห็นปากถ้ำที่เปล่งแสงสีขาวโพลน เขารู้สึกดีอกดีใจเล็กน้อยขณะสาวเท้าเร็วขึ้น หลังจากผ่านไปชั่วครู่ เบื้องหน้าของหานลี่ก็เปล่งประกาย คนก็ปรากฏตัวที่เบื้องหน้าหน้าผาซึ่งอยู่ตรงส่วนนอกของหุบเขาอีกครั้ง หานลี่เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่มืดมน ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่ายังคงให้ความรู้สึกที่ไม่ดีตามได้ แต่เมื่อเทียบกับหุบเขาส่วนในที่แทบจะไม่มีลำแสงสีโลหะนั้นก็ดีกว่ามาก จิตสัมผัสกวาดไปยังบริเวณรอบด้าน ก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไร และไม่พบผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นอีก หานลี่ถึงได้ผ่อนคลายลง เลื่อนสายตาไปตกกระทบลงบนกำแพงตรงปากถ้ำ ชูมือขึ้นอย่างไม่ลังเล อาคมสีเขียวสายหนึ่งพุ่งออกมา ลำแสงวิญญาณสว่างวาบ จมหายเข้าไปในกำแพงหินอย่างไร้ร่องรอย จากนั้นสองมือของหานลี่พลันร่ายอาคมโดยไม่ได้เอ่ยจากไร ปากก็บริกรรมคาถาด้วยเสียงทุ้มต่ำออกมา ภาพฉากที่แปลกประหลาดจึงปรากฏขึ้น
ผิวกำแพงที่ดูธรรมดาธรรมดา พลันปรากฏม่านลำแสงสีเขียวเข้มชั้นหนึ่งขึ้น ปกคลุมกำแพงนี้เอาไว้ทั้งหมด จากนั้นแมลงกลืนทองสีทองกลุ่มเล็กๆ ก็ทะลักออกมาจากม่านลำแสงนั้น ก้อนผลึกสีเงินขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ทยอยกันตกลงมาจากฝูงแมลง ใหญ่หน่อยมีขนาดเท่ากำปั้น เล็กหน่อยก็มีขนาดเท่าเมล็ดถั่วเท่านั้น ชั่วพริบตาก็มีกองก้อนผลึกเล็กๆอยู่ตรงพื้นดินเบื้องหน้าของหานลี่ แต่ละก้อนดูเหมือนจะเปล่งแสงสีเงินแวววาวออกมา และกึ่งโปร่งใส นี่คือผลึกหลอมที่ได้จากการถลุงสินแร่ทรายรัชตะแล้ว ตอนแรกมีเพียงไม่กี่ก้อน หานลี่ก็มีสีหน้าราบเรียบเป็นอย่างมาก แต่เมื่อบนพื้นมีผลึกตกอยู่สิบก้อนนั้น เขาก็อดที่จะหน้าเปลี่ยนสีไม่ได้
เจ้าเด็กน้อยหาน สินแร่ทรายรัชตะที่นี่มากกว่าที่ข้าคิดไว้ยิ่งนัก ดูแล้วหุ่นเชิดที่ตั้งขึ้นสองสามตัวนี้ คงจะใช้วัตถุดิบนี้ผสมเข้าไปได้แล้วล่ะ จู่ๆในหัวของหานลี่ก็มีเสียงตกตะลึงระคนดีใจของเทพขับเคลื่อนดังขึ้น ท่าทางระงับอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่ ใช่แล้ว ชนรุ่นหลังก็คิดไม่ถึงว่าสินแร่ทรายรัชตะที่นี่จะมีมากมายขนาดนี้ เวลานี้คงได้ผลประโยชน์ไม่น้อยแล้ว เมื่อแมลงกลืนทองฝูงสุดท้าย โยนผลึกทรายรัชตะลงแล้ว หานลี่ก็มองกองสีเงินแวววาวเล็กๆบนพื้น และตอบกลับด้วยความดีอกดีใจสะบัดแขนเสื้อไปบนพื้น หลังจากลำแสงสีเขียวม้วนกวาดพื้นไปจนเกลี้ยง ผลึกทรายรัชตะถูกหานลี่เก็บเข้าไปในย่ามเก็บของในชั่วพริบตา จากนั้นก็ส่งเสียงร้องแหลมสูงออกมาจากปาก เมฆแมลงสีทองที่หมุนวนเป็นเกลียวอยู่กลางอากาศ พากันกรูลงมา หายเข้าไปในย่ามเก็บอสูรวิญญาณ หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อย หานลี่พลันใช้มือหนึ่งตบไปที่ย่ามเก็บของ ไข่มุกกลมๆโปร่งแสงขนาดเท่าหัวแม่มือเม็ดหนึ่ง ปรากฏขึ้นในมือ อ้าปากออกพ่นไอวิญญาณสีเขียวกลุ่มหนึ่ง ใส่ไข่มุกกลมๆทันที ไข่มุกกลมๆที่แต่เดิมมีสีสันสดใสแวววาว เปล่งแสงวิญญาณสว่างวาบ ทันใดนั้นจุดลำแสงสีเขียวขนาดเท่าเมล็ดถั่วเหลืองก็ปรากฏขึ้นในไข่มุกนั่น แววตาของหานลี่สว่างวาบจ้องไปยังไข่มุกที่อยู่ในมือชั่วครู่ พลันขมุดคิ้วเข้าหากัน เงยหน้าขึ้นมองรอบๆ และแยกแยะทิศทาง ลำแสงวิญญาณที่เพิ่งจะสว่างวาบรอบตัวเขา กลายเป็นสายรุ้งสีเขียวสายหนึ่ง พุ่งแหวกอากาศบินออกไป ถึงแม้ว่าจะกำลังบินอยู่ หานลี่ก็รับถือไข่มุกกลมๆนั่นเอาไว้ในมือ และยิ่งไปกว่านั้น เมื่อบินมาได้ระยะหนึ่ง ก็จะก้มหัวลงมองของสิ่งนั้น จากนั้นก็เปลี่ยนทิศทางการบินอีกครั้ง
ด้วยเหตุนี้ ความเร็วของหาลี่จึงไม่ได้รวดเร็วนัก เขาบินด้วยท่าทีไม่รีบร้อน เมื่อบินออกไปได้ ยี่สิบสามสิบ ลี้ ผ่านทุ่งหญ้ารกร้าง จู่ๆหาลี่ก็ร้องเอออกมาเบาๆ ชั่วขณะนั้นลำแสงหลีกหนีพลันหยุดชะงักลง จากนั้นร่างกายของหาลี่พลันหนักอึ้ง คนก็ลดระดับลงสู่พื้นดิน ท่ามกลางลำแสงสีเขียวที่ห่อหุ้มตัวอยู่ เมื่ออยู่ห่างจากพื้นดินของทุ่งหญ้ารกร้าง สามสิบ กว่าจั้ง ร่างของหานลี่ก็หยุดลงอีกครั้ง แววตาสว่างวาบ พลางมองลงไปด้านล่าง เห็นเพียงซากศพของผู้บำเพ็ญเพียรชาย แยกออกเป็นสองท่อน กองอยู่ที่ทุ่งหญ้ารกร้างด้านล่าง บ่อโลหิตสีดำยอมพื้นดินบริเวณรอบๆ และบนซากศพก็ดูเหมือนจะว่างเปล่า ย่ามเก็บของและสมบัติอาคมที่ควรอยู่ล้วนหายไป
ดูแล้วในที่สุดก็มีคนทนไม่ไหว ลงมือแล้ว หานลี่มองซากศพนั้นชั่วครู่ ก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ พลางเอ่ยพึมพำกับตนเอง เมื่อครู่เขามั่นใจว่า บริเวณรอบๆนี้ไม่มีรอยแยกมิติเวลา คงถูกผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นสังหารอย่างแน่นอน หานลี่ไม่ได้มีเจตนาจะหยุดอยู่ที่นี่นานนัก และจากไปอย่างรวดเร็ว มุ่งไปยังทิศทางใดทิศทางหนึ่งต่อ ถึงแม้เขาจะเชื่อว่า ท่ามกลางหุบเขาในเวลานี้ นอกจากผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลายสองคน ที่มีอำนาจคุกคามเขาได้ คนที่เหลือก็ไม่น่าหวาดกลัว แต่ถ้าหากผู้บำเพ็ญเพียรกลุ่มหนึ่งร่วมมือกัน แล้ววางเขตอาคมเป็นกับดักเขาโดยเฉพาะละก็ อันตรายไม่น้อยจริง ๆ ความเป็นไปได้นี้แทบจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ แต่จากความระมัดระวังตัวแต่เดิมของหานลี่แล้ว หนทางต่อจากนี้จะต้องระวังให้มาก หลังจากผ่านไปครึ่งวัน หานลี่ก็ไม่ได้พบกับการดักซุ่มอะไร แต่กลับพบซากศพของผู้บำเพ็ญเพียรที่โชคร้าย เพลียงพล้ำให้กับรอยแยกมิติเวลาที่ไร้รูปร่างอีกสองศพ ตอนที่หาลี่เห็นศพของพวกเขาฉีกขาดไม่สมบูรณ์นั้น ก็ทำได้เพียงส่ายศีรษะเท่านั้น จากการนำทางของลำแสงวิญญาณในไข่มุกเม็ดกลม ในที่สุดหานลี่ก็มาปรากฏตัวกลางอากาศเหนือป่าสีเขียวมรกตทั่วทั้งผืน มองไปด้านล่างดูเหมือนว่าจะเป็นสีเขียวขจี และต้นไม้ยักษ์ทอดยาวไร้ที่สิ้นสุด หานลี่ครุ่นคิด จู่ๆมือที่ถือไข่มุกกลมขนาดเท่ากำปั้นก็ออกแรง นิ้วทั้งห้าเปล่งแสงสีเขียว เสียงปริแตกดังกังวานขึ้นทันที ไข่มุกที่ดูเหมือนจะโปร่งใสเม็ดนั้น ถูกหานลี่ออกแรงบีบจนแตกละเอียดและหายไป หากแต่ลำแสงวิญญาณสีเขียวที่อยู่ในไข่มุกจุดนั้น กลับไม่ได้สลายหายไป มันลอยขึ้นมาเบื้องหน้าของหานลี่อย่างไร้ซึ่งการกักขัง ไป หานลี่ส่งเสียงเหอะออกมาเบาๆ ยื่นนิ้วออกมาชี้ไปยังลำแสงวิญญาณดวงนั้น ชั่วขณะนั้นลำแสงวิญญาณสีเขียวขนาดเท่าเมล็ดถั่ว ก็เริ่มเคลื่อนย้ายพุ่งออกไป หานลี่ตามมันไปติดๆอย่างไม่เร่งรีบ ไม่ยอมห่างแม้แต่ชุ่น หลังจากผ่านไปหนึ่งเคอะ กลางอากาศเหนือป่าทึบแห่งหนึ่ง ลำแสงวิญญาณก็เปลี่ยนทิศทาง บินลงไป ดวงตาของหาลี่เปล่งแสงบริสุทธิ์สว่างวาบ คนก็บินตามลงมาติดๆ
ผลลัพธ์คือเมื่อมาถึงพื้นดิน ลำแสงวิญญาณก็บินวนล้อมรอบต้นไม้ยักษ์ต้นหนึ่งเอาไว้สองสามรอบ คาดไม่ถึงว่าจะสว่างวาบแล้วหายเข้าไปในลำต้นต้นนั้น หานลี่เห็นฉากเช่นนั้น ก็บินมาอยู่เบื้องหน้าต้นไม้ต้นนี้เช่นกัน และร่อนลงสู่พื้นพร้อมกับลำแสงที่ดับลง พิจารณาต้นไม้ต้นนั้นสองครั้งแล้ว ชูมือขึ้น ฝ่ามือตบไปยังต้นไม้ยักษ์ต้นนั้น หลังจากเสียงปังดังขึ้น ลำแสงสีเขียวตรงจุดที่ตบลงไปก็สว่างวาบ ยันวิเศษสีเขียวเข้มพันหนึ่งปรากฏขึ้นจากต้นไม้ หานลี่ใช้นิ้วสองนิ้วหนีบยันวิเศษแผ่นนั้นเอาไว้ด้วยความรวดเร็ว มองยันวิเศษที่อยู่ตรงหว่างนิ้ว หานลี่เผยรอยยิ้มจางๆออกมา จากนั้นพลันโบกนิ้วไปมาเบาๆ หลังจากเสียงฟูดังขึ้น ยันวิเศษก็เผาไหม้กลายเป็นลำแสงสีแดงสายหนึ่งพุ่งแหวกอากาศออกไป เวลานี้หานลี่ยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อนแต่สองขากลับนั่งขัดสมาธิลงและค่อยๆหลับตาคู่นั้นลงเพื่อฟื้นฟูลมปราณที่สูญเสียไประหว่างการเร่งเดินทาง หลังจากนั้นไม่นานลำแสงสีแดงสายนั้นก็ตกลงไปตรงจุดหนึ่งในป่าทึบแห่งหนึ่งที่ไม่สะดุดตา และชั่วครู่สายรุ้งสายหนึ่งกลับปรากฏขึ้นและพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าจากจุดนั้นตรงมาหาจุดที่หานลี่บินมา สายรุ้งยังไม่ทันได้เข้าใกล้หานลี่ที่นั่งสมาธิอยู่หานลี่ก็สัมผัสได้พลางลืมตาคู่นั้นขึ้นอย่างช้าๆมองไปยังสายรุ้งสายนั้นด้วยความราบเรียบ หลังจากผ่านไปเพียงชั่วครู่สายรุ้งนั้นก็บินมาถึงและหมุนโคจรเหนือศีรษะของหานลี่รอบหนึ่งราวกับว่าจะยืนยันฐานะของหานลี่ จากนั้นถึงได้ร่อนลงมา เมื่อสายรุ้งนั้นสัมผัสกับพื้นดินก็สลายหายไปในทันที เบื้องหน้าของหานลี่มีผู้บำเพ็ญเพียรหญิงหน้าตางดงามสวมชุดสีขาวคนหนึ่งปรากฏขึ้นท่าทางของนางราวกับนางอัปสร หานลี่เลื่อนสายตาไปตกลงบนร่างของสตรีผู้นั้น แม่นางวิญญาณม่วงเจ้ามาเร็วจริงๆเร็วหรือข้ารอสหายอยู่ที่นี่ตั้งหลายวันแล้วช่วงเวลานี้มีผู้บำเพ็ญเพียรจำนวนไม่น้อย หกเจ็ด กลุ่มมาค้นป่าแห่งนี้ยิ่งไปกว่านั้นยิ่งคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆถ้าหากพี่หานยังไม่มาอีกแล้วก็เกรงว่าข้าคงไม่มีทางอยู่ในป่าผืนนี้ได้แล้ว
น้ำเสียงของวิญญาณม่วงไพเราะเสนาะหู แต่กลับแฝงความไม่พอใจเล็กน้อย คนก็เดินนวยนาดเข้ามา ฮันลี่ได้ยินแล้ว พลันหัวเราะออกมา มองใบหน้าที่งดงามดุจหยกตัดของวิญญาณม่วง สายตาสอดส่ายไปมา ขณะเอ่ยต่อว่า คาดไม่ถึงว่าแม่นางวิญญาณม่วงจะเผยใบหน้าที่แท้จริงที่นี่ นี่มันอยู่นอกเหนือความคาดหมายของผู้แซ่หานไปหน่อย ข้ารู้ว่าสหายวิญญาณม่วงจะมาที่นี่ได้อย่างง่ายดายแน่นอนซะอีก ตอนที่ข้าเข้ามาในหุบเขานั้น ก็ไม่ได้ใช้ใบหน้าที่แท้จริง แต่ใช้สมบัติอาคมปกปิดใบหน้าเอาไว้ ดูเหมือนว่าในหุบเขามารโรยนี้ จะได้รับข้อจำกัดอะไรบางอย่าง มันจึงค่อยๆไร้ประสิทธิภาพไป คาดไม่ถึงว่าจะไม่มีสามารถใช้ประสิทธิภาพในการปกปิดได้ และทำได้เพียงใช้ใบหน้าที่แท้จริงเท่านั้น ทำไม หรือว่าพี่หานรู้สึกว่าใบหน้าของข้านั้นอัปลักษณ์ไม่เข้าตาพี่หาน วิญญาณม่วงเม้มปาก กลั้นยิ้ม เอ่ยอย่างน่ารัก แม่นางวิญญาณม่วงล้อเล่นแล้ว เอาละสหายไม่จำเป็นต้องสนใจข้าน้อยหรอก ที่นี่เป็นสถานที่แรกที่เจ้าหาสัญลักษณ์ที่ทิ้งไว้พบสินะ ฮันลี่หัวเราะอย่างขมขื่นออกมา จากนั้นก็มีสีหน้าเคร่งขรึม ใช่แล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าสัญลักษณ์แต่เดิมนั้นดูเหมือนว่าจะถูกสำนักวิญญาณทลายไปก่อนแล้ว แต่หาที่นี่พบและทำเรื่องเช่นนี้ได้ ยิ่งหมายความว่าที่นี่ไม่มีปัญหาจริงๆ วิญญาณม่วงเองก็หุบยิ้ม พลางเอ่ยตอบกลับ
ในเมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเราก็ตามรอยเท้าของสำนักวิญญาณไปก่อนก็แล้วกัน ไม่แน่ว่าอาจจะช่วยให้พวกเราประหยัดความคิดลงไปไม่น้อย หานลี่ได้ยินคำว่าสำนักวิญญาณ พลันขมวดคิ้ว จากนั้นก็เอ่ยพร้อมกับรอยยิ้มเย็นชา เอาตามที่พี่หานกล่าวได้เลยเจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนข้าได้ทำสัญลักษณ์ของสำนักคีตาวิจิตรไว้บนร่างของลูกศิษย์สำนักวิญญาณ สัญลักษณ์พวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ลมปราณ แต่แผ่กลิ่นหอมประหลาดบางอย่างออกมา มีอาณาเขตไม่กว้างนัก และยิ่งไปกว่านั้นภายในสองเดือนก็สลายหายไป แต่ตอนนี้ใช้ตามหาร่องรอยของสำนักวิญญาณได้อย่างยอดเยี่ยม วิญญาณม่วงเองก็หุบยิ้มพลางเอ่ยตอบกลับ ลำบากสหายวิญญาณม่วงแล้ว พวกเราออกเดินทางกันเถอะ ไล่ตามคนของสำนักวิญญาณไปก่อน จากนั้นก็หาสัญลักษณ์ที่เหลือที่พวกเขากำลังหาอยู่ให้พบก่อน เช่นนั้นผลเทียมวิญญาณก็จะอยู่ในกระเป๋าของพวกเราแล้ว หานลี่เองก็ไม่ได้เกรงใจ หลังจากพยักหน้าแล้วก็หยัดกายลุกขึ้นอย่างช้าๆ
จู่ๆ ในป่าทึบก็มีหนูบินขนสีเงินตัวหนึ่งบินออกมา หลังจากหนูบินตัวนี้พลิกตัวดมกลิ่นทั้งสี่ทิศกลางอากาศแล้ว จู่ๆก็กลายเป็นลำแสงสีเงินสายหนึ่งบินออกไป จากนั้นสายรุ้งยาวๆสองสายก็บินออกมาจากป่าผืนนั้น หลังจากหมุนโคจรรอบหนึ่งก็พุ่งตามไปติดๆ